นี่ตัวลั่นตัวลั่นนี่ตัวลั่น เดี๋ยว สล็อตบ้างตอนไหนวะเดี๋ยวเอานี่
ว่างหนึ่งไง
ว่างหนึ่งเหรอ
ตอนนี้ว่างหนึ่ง
ไอ้ควินยิ้มไอ้ควินยิ้ม
อะไรคะ
เก่งขนาดนี้ไปเป็นนักมวยก็เหี้ยแหละ ตัวลั่นตัวลั่น เอ้ยปืนอะไรอ่ะ ไอ้ควิน ไอ้ควินยิงไวเหรอ มีอะไรมาเจมีปะ
ยิงไม่ติด
มีดไฟอ่ะ มีดไฟก็ไม่ติด
ตีบ้าไปดำเพื่อนเลิฟแอคแอนแอค
เนี่ยสล็อตหนึ่งพร้อมลั่น
แอคแอนแอค
ลั่นนะเมื่อกี้อันดับ5นะเว้ย ตัวลั่นวงไฟอยู่ ตัวเดิมพันด้วยตัวเดิมพัน
พอดี
ขอบคุณด้วยเนี่ยนะไอ้สัตว์
ผมปั้นมา
เออตัวเดิมพันชอบสิ่งเทรนนิ่ง เมืองไม่เข้า
ไม่ฟัง
ไอ้ควินที่เคยอยู่เลยเออ
พีคไทม์นะมาเข้าแก๊งนะ
เออเดี๋ยวเตรียมตัวนะไอ้ควิน
เอา เลื่อน
ไอ้ควินด้วยไอ้ควินตัวลั่น วงไฟด้วย
สวยพีคไทม์พีคไทม์เดี๋ยวเขามายืนยันให้
ไฮไลท์ไม่เห็นโชว์ไป
พร้อมไอ้นี่นะควินไอ้ควิน เตรียมส่ง 10M มีเงินเท่าไหร่นะ ฮะ มีถึงไหม 10M
ปล้นไปเท่าไหร่
10M มีไหม มีกี่ M
มี5
ไปขายของเลยไปขายของด่วนเลย
แต่ถ้าขายของในตู้ถึง
อันแน่อยากเข้าวะเนี่ย <laughs> อยากเข้าวะเนี่ยเดี๋ยวไปขายของ
ขาย
ไปขาย
พี่เด่นนะพี่เด่น
ฮะ ที่ไม่มีนะไม่ได้รับอะไรนะตอนนี้ ไม่ได้รับอะไรเลย
ยังไม่มีอะค่ะ
ยังไม่มีเลยเหรอ ไอ้หลอดมาดูตัวลั่นวงไฟ
พูดจาด็อกไม่เด็ก
โอ้โหขอโทษครับ ขอโทษครับ นี่เฮ้ย ไอ้เหี้ยทวิตมา
ทวิต
ผมเท่ไหมลุง
ทวิตมาไอ้เหี้ย
ความยาวไม่ได้
ไม่ได้
ใครลุงผมจำได้ตีหัวผมบ่อยจัดเลยในบีบีอ่ะ
นี่ตัวลั่นตัวลั่นไอ้หลอดตัวลั่นองไฟคนนี้เตรียมรอเลยพีคไทม์ พร้อมส่ง 10M
อะไรนะ
เออ
กูรอยืนยันให้แน่หลอด
พร้อมส่ง 10M
โอ้ย
ชื่ออะไร
มีหมดปืนไวมีหมด
ใช่ใช่
ชื่อควิน
อ๋อที่เล่นใน training อ่อนๆมะ
โอ้โห
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
แรงด้วย
เอาเก็บไว้ก่อนเลยงั้น
หยอกเล่นเก่ง
น้อง
เป็นอะ
น้องบอกว่าเก็บมีพร้อม 10M ตอนนี้
feel แบบว่าสไตล์เนี่ยเขาเรียกว่าสไตล์ใน
ไม่
สไตล์บับอะ
เขาพร้อมเป็นหมดงาน
ฮะ
อันนี้ปล้นผมตอนเล่นเกมเมื่อวานนะ
เก่งนะเว้ย เล่นเก่ง
เนี่ยวงไฟวงไฟ
ยังไงลุงคนอื่นส่ง5เขาส่ง10อะไรอย่างงี้ป่ะ
เอาไงลุง
เนี่ยเดี๋ยวเราบอกบอส คนสอง
เออผู้หญิงคนสองของแก๊งด้วยเพราะว่าไอ้บัฟออกไป
มันยิ้มนะมันยิ้มนะน่ะมันยิ้มนะน่ะ
ผมว่า feel ไอ้นี่ชัวร์เลยว่ะตรงไอ้บัฟอะ
หมายว่า
ใช่พี่หลอดผมพา
เถื่อนกว่ากูว่าเถื่อนกว่า
เถื่อนกว่าอีกเหรอ
เออ
โหดจัดเลยนะ
เถื่อนกว่าโหจอยบีบีนี่ไอ้นี่นะติดบ่อยนะ
ถ้าผมไม่ได้ training กับเขาก็โหดนะ
ติดบ่อยนะ
เป็นได้นะ
ก็ฉลาดกว่าบางคนอะ
ไม่แต่ระวัง
ผู้ชาย
ถ้ามุดเข้าแก๊งมาอย่าไปยุ่งกับผู้ชายที่ชื่อว่าเทเลอร์เยอะนะ
โอ้โห แม่เอาอันนี้บอกกฎก่อนเลยดีกว่าบอกกฎก่อนเลยดีกว่าบอกกฎก่อนเลยดีกว่าว่าห้ามยุ่งกับผู้ชายในแก๊ง
รออะไรอ่ะ
ห้ามยุ่งเลยนะไอ้ควิน
ไม่ยุ่ง
ผมมันเยอะอยู่แล้วนี่
ไอ้นี่มันปัดบ่อยไอ้เนี่ย
มันปัดซ้ายผมนะ
ตัวลั่นตัวลั่น
ผมอาจจะไม่หล่อมันเลยปัดซ้าย
ไม่ก็อย่านี่
พูดแล้วกูเปิด
ไปยุ่งอะไรกับเลอร์เยอะ อันนี้เตือนไว้นะก่อนเข้าเพราะว่า อาจจะบอกประวัติมันให้ฟังนะ หนึ่งเลย พอจีบลูกคีราเสร็จใช่ไหม จีบลูกคีราเสร็จไม่หักอกเขาเสร็จปุ๊บไหลไปแม่ พอไหลไปแม่ของคีราเสร็จปุ๊บไหลมาลูกของหลอด เสร็จปุ๊บ
ผมเก็บว่ะ
อยู่ๆก็ไปทำให้ลูกหลอดเสียใจปุ๊บอยู่ๆปุ๊บเลี้ยวเหมือนเลี้ยวรถวนกลับอะเลี้ยวรถวนกลับไปหาลูน่าแม่ของไอ้ละ
โอ้โห
ยอดอะวีรกรรมแม่งแบบ
วีรกรรม
หลายครัวเรือนอะ
ฝันร้ายครอบครัว ฝันร้ายครอบครัว
ทำไมเมื่อวานลูน่ามาร้องเพลงเศร้าให้ฟัง
โอ้โห
อย่าบอกนะเลี้ยวอีกแล้ว
เรียบร้อย
อาจจะมีวนรถรอบสาม ไอ้ควิน ไปขายของ 10M นะ ส่งเข้าแก๊ง
มีใครอยากซื้ออะไรไหม กล่องชุดตีปืนตีมีดไฟตี
มีกล่องตีไม้พูมีขายไหม
ขายไหม
ฮะ
อันนี้มีปืนไวนะมีมาเชมีอะไรปะ
เอากล่องตีไม้
ไอ้ควินมีอะไรมาเชอะไร
ไปดู มาเชยังไม่ติดเลย ตีสนับไป สนับขาวอ่ะ
มีไฟด้วยนะอยู่ตลอด
เออดีดีดีว่างหนึ่งพอดี
เอาแล้วคอปเปอร์กูอ่ะ คอปเตอร์คอปตู้อ่ะ
ไอ้นั่นเอาไอ้นี่เอาไปบินก่อน
เอา
คอปเตอร์
ลั่นนะลุง
ไอ้เหี้ยหนอน
แต่ลั่นจัดเลยนะ
เอาไอ้เหี้ยหนอนไว้ก่อน เดี๋ยว
ลั่นจริงนะลุง
เออปล่อยมันเรื่อง ไอ้เหี้ยมันฝังไอ้เหี้ยค่าขาวไอ้สัตว์
งั้นปล่อยรอนะ
เออปล่อยรอไปก่อนค่าขาวไอ้เหี้ย
ไอ้ก็ไอ้นี่ไงมันน้องมันในนี่ด้วยน้องมันช้าด้วย
เออเนี่ยพร้อมลบ
มันช่วยบีบีอยู่ไง
อันนี้เซ็ตพร้อมลบ
แบกเบียดอยู่ งั้นก็เดี๋ยวรอนู่นน่ะรอสล็อตว่างอีกทีนึงถ้ามุดคนมันจะได้เข้ามันก็จะมาเข้าเอง
ใครยืนยันได้บ้างวะ แต่มึงต้องบอกบอสก่อนนะ
ไม่ต้องบอก
ไม่ต้องบอกอ่ะได้
เออของเงี้ยเอาเข้าเลย
เอาเลย
ไว้ใจผม
โอเค ได้เลย
ผมเอาใครเข้าไม่เคยบอกแก
ได้
แต่คนที่เติมอ่ะคนที่เอาเข้าแล้วเติมมาบอกแกเพราะแกจะเลี้ยงหมูกระทะผม ตลอด
ไม่ไอ้ควินมันซื้อเอ็มบ่อยเงินมันมีอยู่แล้ว
โอ้ ไม่ขายอีกไหม
น่าจะต้องเก็บส่งแก๊งแล้ว ต่ออย่างนี้
หัวแดก
นะ
อะไรอ่ะ
ชื่ออะไรครับพี่โจ
ไม่ได้แล้วตรงนี้คน stream เนี่ย
โห
เขาจำกัดอายุ18ไม่ใช่เหรอเจอแต่เด็ก แต่
กูเห็นมีแต่เด็กเด็กเพียบเลยนะเด็กเพียบเลยนะเด็กเยอะมาก ปัดไปนี่มีแต่เด็ก
ลุงเจอเด็กแล้วนี่ลุงใช่ปะ
ไอ้เหี้ยหลอดไอ้สัตว์
อะไรครับลุง
ทำอะไรอ่ะ
ที่ให้ไอตัว
ไม่ผมเซลฟี่ให้
ไอตัวที่
เซลฟี่ให้น้องมิเกลดู
มันมาลองรถดิมา ตัวเพิ่งตื่น
ตอนนั้นหลับยาวอ่ะ
โง่ มันไปนอนตอนไหนวะถึงได้ตื่นตอนเนี้ย ก่อนดีด้วย หนึ่ง
ไม่แต่แนะนำให้บอสแนะนำก่อนดีไอ้หลอด จะได้บอสจะได้รู้
ได้หมดอ่ะ
ส่งบอสให้ส่งรูปมาให้ดูแน่เลย
กูดูจากทรงแล้วเหลือเหี้ยอะไรอ่ะ
ได้กระติมบอส
ก็คือบอสเขาใจนี่ ถ้าเป็นผู้หญิงนะผมพอรู้อยู่ว่าแกแนวไหน
บ้านอยู่ไหน
ไม่ใช่
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
เท่าไอ้จุ้งหรือเปล่านี่ นี่คือคำถามแรกแล้วก็จะเอาไอ้จุ้งมา test เสร็จปุ๊บไอ้จุ้งโหดนะตอนนี้โหดมากเลยไม้หนึ่งหนึ่งหมดโหด
อันนี้ตัวเดิมพันนะ
ไอ้ตัวนั้นก็เก่งให้เอฟสอนทุกวัน เก่งเลย
เห็นโวยวายอยู่เลยจอยบีบีเมื่อคืน
ไม่พอลงจอยบอกเอฟไปเล่น training ไหมก่อนนอนมีเลย
แล้วก็เอากูไปเล่นด้วยแล้วกูโดนตบพังเลย เอฟเนี่ย
กูไปถูแล้วหนีนอนเลย
แล้วพอรอบพอจอยอันนี้สูตรเขานะพอจอยบีบีรอบแรกตัวเองไม่ติดใช่ไหม เอฟเข้ามาช่วยเล่นจอยบีบีหน่อยสิ เอาถุงเท้าให้จุ้งด้วยนะ
ไปได้เวลา
วนลูปอย่างเงี้ยทุกวันอะ
เวลาคนอื่นถามคือไอ้มันกักไงแต่กับไอ้จุ้งมันไม่กักไง ต้องบอกหมดด้วยไง
บอกหมดอะทิกเดิมพัน แต่วันนี้รอเชียร์ไอ้จุ้งน่ะ1 ทุ่ม
1 ทุ่มเหรอ
BBB
เจออะไร
แข่งไอ้นี่เจอ
BBC ป่ะ
เออใช่ BBC
เอแซฟ
เออเจอ
เอแซฟอยู่วะ
BBB ดิวะ
เชียร์มันหลอกคนเชียร์มันเยอะละเชียร์เอแซฟดีกว่า แทงสวนแทงสวน
เออรับแทงวะโอมารับแทงไหมวันนี้เปิด
เจอกันหลังลี
เจอกันหลังเลยเดี๋ยวควินไปขายของด้วย
เก็บกล่องตีไม่พูดหน่อยนะหลังนี้เข้ามา
ได้
ปึ๊บ อ๋อปั๊บ